ครับผมพี่น้องสวัสดีครับมามื้อนี้ ออกมาเอานกออกมาไล่อีกแล้วครับผมแต่ว่ามื้อนี้มาไกลแน่เก่าๆครับ นี่ครับอาจารย์ใหญ่เฮาคุณพ่อเวียนนะคุณพ่อเวียนสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับอีกท่านหนึ่งครับพี่ขมีสวัสดีครับ
มามาต้อนกคือเก่าแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ครับ มื้อนี้มาสามต่อครับพี่น้องนี่
โอ้ยอย่างไรได้นก
<laughs> ตอนนี้เอานกเอ่อนกเอานกมาไล่ครับแต่ว่า บ่ทันมีนกป่าขันครับพี่น้องก็ นี่ครับกำลังสังเกตเบิ่งอาการนกป่าอยู่ว่าสิไปจุดใดจังใด เป็นเป็นไม้โคกครับเมื่อไหร่พี่น้องป่ามันครับ เป็นมิตรไฮมันเพิ่นเลยครับเป็นป่ามัน
นี่ละมือนี่ละมือสิมัน
อ่านี่แหละครับ <laughs> เอาสัมภาษณ์ไว้ว่าเป็นได้ภาพเมื่อเนี่ย
มือนี่เสียเปรียบหมู
โอ้คือวางท่านครับ
นกก็มันนกไม่
โอ้
หมูเพิ่นยังขันมาสุดทางรถ <laughs> หาลองเบิ่ง
เอาครับมือนี้แล้วมาสั่นว่า
ไม่ไม่ครับครับหรอครับ
โอ้ นี่ครับ พี่
ของไม่หรอของไม่ของเหรียญชิ้นไม่
นี่ของชินไว้เอา <laughs> นี่ครับกำลัง สังเกตเบิ่งอาการพี่น้องโอ้มือนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องถือว่าเอานี่ครับบรรยากาศรอบๆพี่น้อง โอ้สุดยอดครับถือว่า นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีดีครับพี่น้องก็ แต่ว่าหังบ่ทันได้ยินเสียงนกป่าอยู่ตอนเนี้ย
แล้วนี่อยากได้นกบ้านเนาะ
<laughs> มันบอกว่ามันมันอยากไล่นกบ้านมาสั่นว่า
มันบ่กล้าขันดอก นกบ้านก็ขันดูอุบัติโว้ย
<laughs>
จนมาจากไร
เอาแล้วครับจมแล้วครับวันนี้
นกผู้ขาดแล้วบ่ขันจักเสีย
<laughs> นี่ครับ
มันส่องเบิ่งหยัง
โอ้ ว่าเอาเอาเจ้าสามมาให้เขาเถอะครับ โอ้เจ้าสาม
สาม
เจ้าสาม
สี่พุ่นละ
เออสี่
สามกับสี่
มักสี่
เก้าสี่
เอาครับพี่น้องเอาไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวหาเบื้องหมายใส่ก่อนครับผม ครับพี่น้องว่า หมายนี่บ่คือง่ายว่าท่านอ่ะไป
แต่ว่าคือบ่คือดอกไม้ได้ก็ได้
<laughs> ว่า
เอา
เอาไง
ขันกันนี่ดิ
ขันมาตลอดทางนะครับ ซื้อบ้างไหนครับนกตัวเนี่ย
โอ้บัก ดวกันครับดวกัน
เออเออดูกัน
บักพันปี
<laughs> เอาละครับนะว่าพระท่านขาดครับเด็กอีกแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวพาคุณพ่อกับพี่ขมีมาที่พายับขึ้นไปอีกพาสั่นขึ้นไปทางเทิงก็เก้าอีก มองนี่ก็มันก็ดีอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้ยินเสียงนกป่าเลยครับแต่ว่าบรรยากาศรอบๆนี่ครับประมาณนี้พี่น้อง
เอาเข้าไปไปมันเขาไม่ถึงหน้าไงนอน
ครับโอ้ มีแถงนาใหญ่นอนพร้อมว่าสั่นอยู่เทิงพุ่น คันบ่มีคนก็โอเคอยู่ดอก คาดว่า อ้าว เอา อ้าวบักซี่ครับ
พูดละ เก้าสี่
เจ้าสี่ของพ่อเฉวียนครับผมเจ้าซี่
พูดละ
มันจะปากว่าดีปากเป็นยังไง
อ่า
คนผู้ยาน
เอาละครับบัดนี้ เอาครับพี่น้องเดี๋ยว ย้ายไม้ไม้เบิ่งก่อนครับเดี๋ยวจังว่ากันอีกครับผม เอาครับพี่น้องก็ยับขึ้นมาอีกน้อยนึงก็บาดนี้ก็แยกย้ายกันใส่นกเลยครับ พี่ขมีไว้ไปใส่ส่วนทางต่ำ นะครับ พอเวียนก็ได้ขี่ขึ้นไปอีกนิดนึง ผมก็ว่าเดี๋ยวจะเบิ่งแถวๆนี้ครับพี่น้อง นี่เป็น มีแต่ปลามันครับพี่น้องนี่แหละนก นกกระยูเนี่ยครับน้ำพวกต้นไม้มูนี่นะครับจากบ่รู้มันจะยุ่มจุดใด กะ นกกับบ่ค่อยหลายดอกครับแถวบ้านผม บ่มีภูเขาคือบ้านทางอื่นครับ นี่แหละครับป่า ยังหลายป่าสุดก็เป็นป่าประมาณนี้แหละเขาเจ้าก็ เฮ็ดให้มันให้อ้อยแน่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นติดภูก็สินกก็สิคงหลายกว่านี้อยู่ นี่ครับ ยังบ่ทันได้ยินเสียงนกป่าอยู่ครับ รถก็ จอดอยู่นี่แหละ นี่ครับ พอเวียนก็ขึ้นไปพุ่นละ ก็มีก็ลงไปข้างล่างเอาผมขึ้นว่าเดี๋ยวสิไป เลาะเบิ่งแถวๆพี่ละทั้ง พี่ละพี่น้องเอาเดี๋ยวขอขออนุญาตไปหาเลาะใส่นกก่อนครับ ได้หมองใส่แล้วครับพี่น้องนี่ นี่แหละครับ เมื่อกี้บินออกจากต้นนี้ละ นะครับเสียงคันหนึ่งกุกเสียงกลางนี่นี่แหละครับ นี่ผมใส่หมองนี้นะแล้วก็ที่ว่า นี่ครับ เขาไปรีอยู่ในพ้นนี่แหละใกล้ๆครับ นี่ห่างไกลบ่ได้ นี่ครับพี่น้อง กาว่าธรรมะตัวนี้ก็น่าจะลงนี่ลงบ่ลงก็จังว่ากันครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่บงก้อนครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่นกก้อนครับ เอาครับพี่น้องครับ ใส่เรียบร้อยครับ นี่ครับนกป่าขันอยู่ในนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะออกมาบ่ นี่ครับ เอาพี่น้องนะผม ขออนุญาต เขาไปรีปุ่มเบื้องก่อนครับบาทเนี่ย นะครับว่าจะไปนี่แหละเขาโพ้นนั่นแหละ ล้มๆแดดๆแล้วครับพี่น้องอยู่เนี่ยเอาเดี๋ยวจังว่ากันครับพี่น้องรอรุ่นไปน้ำกันครับ นกเข้ามาแล้วครับพี่น้องแต่ว่า พอสนใจนะครับจับอยู่ตรงปลายๆนะ น่าจะเป็นนกแม่ครับ นี่ครับ ดำๆนะครับ นกผมไส้นะ ดำๆอยู่ใต้ต้นเนี่ยครับ อันอยู่นกป่า เข้ามาแล้วใส่ขนครับพี่น้องบ่เถียงบ่หยัง มีแต่นกต่อขันโยนใส่ครับที่แรกอะคูกับหยังหมด ใส่ขนอย่างเดียวครับตอนเนี้ย ล้มจังน้อยครับพี่น้อง นะครับ น่าจะบ่คือแล้วครับตัวนี้เป็นตัวแม่ละผมว่าตัวเป็นนกแม่แท้ๆครับ ครับ ใส่ขนอย่างเดียว เอาครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นมึงครับ มันจะได้บ่มันนี่ลงบ่ ง่ายหมองก่อนครับพี่น้อง อีกาเขา สองตัวนกป่ากันนี้ครับ เดี๋ยว เห็นว่า มีทีมงานอีกท่านหนึ่งครับตามมาน้ำก้น แต่ว่าเมื่อกี้นกนะครับตีตีตีตะไลจากตัวนั้นลงไปพุ่นละ เห็นว่ามีทีมงานอีกคนหนึ่งตามกลมาครับ นี่แหละต่ออยู่นี่แหละว่าสันเดี๋ยว เดี๋ยวจะย้ายลงไปหาเบิ่งครับว่ามีนกสองกุกคู่อ้างพร้อมว่าสัน เดี๋ยวเขาไปตามเบิ่งครับว่าสองกุกคู่อ้างตัวนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเขาไปหาทีมงาน คนที่ว่าตามมาพร้อมครับว่าแม่นว่าแม่นผู้ใดเอา ทีมงานตามมากดอีกผู้หนึงเอาพอสันสวัสดีครับอดว่าได้เลยครับเอา
<laughs>
ได้ตามกดมาครับ
ตามตามคนมาบักบักสองปุกควางนี่ดิ
โอ้นี่ครับสัมภาษณ์ว่า มีสองกุกคู่อ้าง เฮ็ดดีบ่พ่อนกตัวเนี่ย
เฮ็ดดีสองปุกควาง
เอาครับ สองกุกคู่อ้างเฮ็ดดีก็เลยโทรเอิ้นกันลงมาเมื่อกี้ผมอยู่พุ่นนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ผมอยู่พุ่นมานี่พอสันเรา มาอยู่แล้วขี่เขามาทางนี้ครับมาคนละฝั่งมานี่ เลยว่า คุณพ่อว่า นกอยู่ป่านี่แหละแถวๆนี้แหละ ก็เลยว่าจะย้ายเอานกดินมาใส่ร่องเมืองครับพี่น้องบ่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับนกปลาสันใส่อยู่ต้นขาวๆนะครับน้อยๆตอนนี้นกป่าน่าจะลงกินเงียอยู่ครับเพราะว่ายังเงียบอยู่ ยังบ่ ทันมีครับยังบ่ทันมีเสียงนกป่ายังเงียบอยู่ตอนนี้ อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมหาหม่องใส่นกก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปครับ เอานี่ครับพี่น้อง อีกไม้หนึ่ง ต้นนี้ก็ได้ครับ ต้นนี้ก็ใกล้ๆกันนี่โฮมนี่เลยครับนี่ ต้นอีโฮมน้อย นะครับนก จับอยู่ต้นแห่ง เอาครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่นกก่อนครับ เอาครับพี่น้องได้เวลาเก็บนกแล้ว
บ่สูเอ้ยสูนกกันเลย
นะครับ
มันเห่ามันมันตัวตัวผู้อ้างพี่มันไปทางพี่ป่ะเพราะว่าไปทางพี่เหรอ
นี่ครับ บรรยากาศ ประมาณนี้ครับพี่น้องกะนกก็ถือว่ามีอยู่ครับแต่ว่า ยังบ่ทันลงสู่นกต่อ บ่ว่าแต่นกต้นหรือนกดินกะยังบ่ทันมี นกที่ว่าสู่นกเขาเลยครับเมื่อนี้ นกพอมีอยู่ครับหลายอยู่พี่น้อง พอได้ต่ออยู่ครับ นะครับพอซันก็สิเก็บนกคือกัน พอซันใส่ไว้ต้น นั่นนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนครับ
ใส่ถึงหมองเลยเนี่ย
เรียบร้อยครับ ฮะ
ใส่ถึงหมองเลยเนี่ยมัน
ยังหวะ
ผู้อ้างเลย
เสียดายเนาะ นี่ครับสัมผัสกันเขา เป็นไงพี่มาเนี่ย
โอ้ยมันบ่สู
เออ
ใส่ถึงหมองแล้วบอกผู้อ้าง
เออ ไปแล้วครับ เฉลยคู่อ้างอย่างดีว่าสัน แต่ว่า ลงไปแล้วบ่สู่นกต่อว่าสัน
นี่ผู้ผู้อ้างถามคำเท่าไหร่ผู้ผู้ถามเท่าไหร่นี้เลยถอยเลยถอยเลย
อืม อ้างสามคำครับ
จังหวะมันลงอ่ะมันมันแลนมันแลนใส่เขาแลนอย่างนี้เขาเลยถอย
โอ้
แล้วเดี๋ยวมันแลนจังหวะมันแลนอ้อมเนี่ยมันมันอาจจะขึ้นมากเลย
อ่า เสียดายครับเสียดายครับพี่น้อง
เขาวันเขาวันผมเอามันไหม
เออเดี๋ยว เดี๋ยวมาตามร้านไหมครับเจอมองแล้ว
มันอยู่ต้นแดงนะมันจะไม่ต้นแดงเลย กะ
อืม
กะย้อนห้อยคนวนใครดิ
อืม
ลงต้นไม้อยู่นั่นเขาเพนเน็ตอยู่ห่าง
เอาครับพี่น้องเดี๋ยว
คนวน ซุ้มบ้านใน
ไปสรุปคลิปครับ อ่านี่ครับ
เบิดวันละ
มากันนี่แหละครับได้เวลาจะกลับบ้านแล้วครับเอาเดี๋ยว เอาสัมผัสอาจารย์ไงบ้างครับเป็นไหนคุณพ่อ
โอ้ยเข้าข้างหลังว่ะ
ฮะ
เป็นจะได้เห็นว่า ว่ามันถึกแล้วพระบ่วงกูไปแล้ววะทีนี้
โอ้ มันเข่าทั้งหลัง
เข้าทางหลัง
โอ
ห่างบ่วงบันห่างหัวเดียวแต่ทางหน้าบ่นะ
้ อืมครับ
บ่เพียดบ่หยังแล้ว เอามันคือบ่ถึกวะ
ตัวไหนล่ะพ่อนกเฉลยตัวดิดตัวไหนดีปะ
นกคู่ใส่กัน ก็ว่ามันดีแล้ว
เออ
อ่า มันบ่ มันมันภาพบ่วงกูไปนอน
เกือบได้ครับนี่ครับภาษาเพียงไหนพ่อ
โอ้ย ยังเหียกอยู่บ่เข้าใกล้ดอก
เออ
เหียกบ่เข้าใกล้นก
เหียกบ่เข้าใกล้ครับของผมก็คือกันครับพี่น้อง ของพี่ขมี
อันนี้คือข่อยเฮ็ดเห็นไหม
มีของพี่ขมีกับของพ่อเฉ
นี่เอาน้ำเขาสายยันเอาให้
แม่นโพดข่อยละเฮ็ดอ่ะ
วียนครับ ได้รุ่นสองคน
แต่ว่า
นี่ครับ
ต่อไหมแก้ให้ตอนเดียวแก้ให้แต่ตอนนี้
อืม อืม โอ้
อืม
เจ้าอยู่เฮียนมีหลายบ่
นี่นะครับ
โอ้ยหมดเท่านั้นเอาไปดอก บ่ได้เฮ็ดว่าเด้อนะ
ปลาแตกครับพี่น้องมีแตนกต่อขันครับมื้อนี้
เฮ็ดไว้ว่าสิคัน มันนั่น
นี่แหละครับ
ขี้เหล็กมาแล้ววันนี้มัน
มื้อนี้ก็บ่มีแต้มจักคน
จะ
เออสี่กูกะ
ถามน้องโหลว่าก็มกกะปูก็คักแล้วว่าซั่นว่า แม่นบ่ คนวันคนแก่น
อืมนี่ครับ
แม่นบ่
เออ
อืม เขา
บักโล
ว่างเนี่ยสนใจว่างเนี่ย
เอาครับนี่ครับต่างคนกับต่างสนใจแต่บักคู่อ่างครับเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ที่ ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับสิได้หา
มันอยู่ด้านรถแดงมันไป
คลิปดีๆที่ว่ามีสาระมาฝากพี่น้อง
อันนี้ผมก็เลยยางไปให้นะ
ก็ นี่แหละครับข้อมูลนกเขาหรือว่าเรื่องการต่อนกเขาจังใดก็ที่หา
ผู้แล้วก็ถาม
คลิปมาฝากให้พี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้เอาทุกคนครับสวัสดีครับ
ไปเลยสวัสดีครับสัวัสดีครับ
คร บ